สวัสดีจ้าขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พาเทยไปแกง อี พี สี่ แกงกูแล้วไง เพื่อผู้ชายกูทำได้ ไปหนูโอ๊ยไปนะไปนะ อะไรติดก็ไม่รู้
เฮ้ย
แอะโห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวแล้วก็ไปอยู่ตรงไหนมา
ทำไมมันนานอ่ะ
ติดอยู่อยู่ตรงนี้ โคตรเสียว
เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
คือมันจะ โอ้เจ็บแสบแสบตูดไปหมดแสบหลังไปหมด
โอ๊ย โอ๊ย เธอวันนี้ผู้ชาย นัดฉันที่สวนน้ำเขาบอกว่าจะพาฉันมาเดทใต้น้ำหรือเปล่ายังไงเขาบอกว่าจะพามาสวนน้ำฉันก็คิดอยู่เอ๊ะเชียงใหม่มีสวนน้ำด้วยเหรอ คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะพาบินไปกรุงเทพหรือเปล่าไปสวนสยามอะไรอย่างงี้เปล่าเขาบอกว่าอยู่ที่เชียงใหม่แล้วฉันก็ขับรถมามาเจออะไรอ่ะชื่อว่า Tube Trek Water Park อำเภอสันกำแพงขับรถมาจากเชียงใหม่นะในตัวเมืองนะบ้านบ้านฉันอยู่ตัวเออตัวเมืองประมาณสามสิบนาที ก็ขับรถมาเรื่อยๆมาเจอสวนน้ำก็นี่ก็เออแล้วนั่งรอผู้ชายแหละ ยังไงล่ะเธอ อยู่ไหนล่ะ
ใช่หรือเปล่าผู้ชายอ่ะ
คนไหน
คนนี้หรือเปล่า
เธอไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ อืมคนไหนล่ะเดี๋ยวหาก่อน เธอเนี่ยเธอนัดเรามาหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ เขาก้มหน้าอยู่แล้ว
คนนี้เหรอ
ไม่รู้ กินอะไรอ่ะ
อ๋อบิวทาเล่ครับ เป็นตัวคอลลาเจน
กินด้วยได้ปะ
ได้เลยครับ
สดชื่นจังเลยอ่ะ
แล้วสรุปอันนี้เหรอผู้ชายที่นัดมา
อ้าว ลืมเราลืมถาม เออชื่อน้องอะไรนะคะ
อ๋อชื่อ จี โอ ครับ
อ๋อใช่แล้วแหละคนนี้แหละเพราะว่าเรานัดกับน้องจีโอไว้สำหรับวันนี้น้องจีโอนัดพี่มาที่สวนน้ำชื่อว่าอะไรนะ
สวนน้ำ Tube Trek ครับ
อ๋อจะเออจะพาพี่มาทำอะไรหรอ
วันนี้เราจะมาเล่นเครื่องเล่นกัน
อ๋อเดทเดทหรือเปล่า
อ่าเดทแบบเปียก
ไอพี่ชอบพี่
ๆ
พี่ชอบเปียกๆสำหรับวันนี้น้องจีโอจะพาพี่ไปเล่นอะไรมั่งอ่ะ
อ่าวันนี้ก็เดี๋ยว ผมว่าพาพี่ไปดูเลยดีกว่า
อ๋อมันมีแบบให้พี่เลือกไหมอ่ะแบบว่าแบบเสียวระดับไหน
งั้นเดี๋ยวเราไปเสียวสุดๆไปเลยดีกว่าไหม
พี่ชอบเสียวๆพี่อยากเออพี่อยากไปเสียวแล้ว
เครื่องเล่นนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่าเขาเล่นทอร์นาโดครับผม
ทอร์นาโด
มันจะมีผู้เล่นทั้งหมดสี่คนเล่น
อ๋อ
หันหน้าเข้าหากันหน้าห่วงยาง
ห่วงยางก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะก็คือว่าให้จับแล้วหันหน้าเข้าหากันแล้วมันจะหลุดรถออกเออออกเออออกมาไหมอ่ะ
ไม่หลุดครับ
อ๋อไม่หลุดแล้วก็จับอยู่อย่างนั้นก็คือว่า safety safe safe save ชีวิตกูด้วยแหละ ใช่ไหม โอ๊ย
แบกขึ้นไปเองนะ
อะไรก็ตาพี่ก็ไม่รู้ว่า ต้องขอยืมเสื้อน้องจีโอเชียนแล้วแหละ โอ้โอ้ยไปแล้ว
แบกไปด้วย
ฮะ
แต่แต่อันเนี้ยต้องแบกไปเองนะ
แบกเองเหรอ
เออไป จีโอไปผู้ชาย
ไม่ต้อง
อ้าวไม่ไม่ต้องเหรอ
มึงใช้ผู้ชายทำไมล่ะ เพื่อผู้ชายกูทำได้ ไปหนูอด เพื่อผู้ชายกูทำได้
บ๊ายบาย
ไปไปเหรอไปเหรอ
เป็นไงครับเป็นไงครับพี่แมว
โอ๊ย
เป็นไงครับเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจใจหายโอ๊ยอย่าเลยเดี๋ยว โอ๊ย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 
โอ้ย
ไปบ้าง
เสียวมากเลยอ่ะ
โคตรเสียว
ให้ดูปล่อง นะอีตรงที่มันไหลลงมาใช่ไหมแล้วพอถึงตรงนั้นน่ะแล้วมันหักศอกอย่างเงี้ย มันหักปุ๊บปุ๊บแล้วแล้วมันขึ้นมานี่เลยอ่ะ
อีกรอบไหม
อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อ
ไม่เอา
แมวแล้ว
ทำไมอ่ะ
น้องน้องบอกว่าไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาน้องบอกว่าไม่เอาแล้วน้องบอกน้องเสียว
แมว แมว แมวละครับเสียวเหมือนกัน
วงโคจรอวกาศตะลุยกาแล็กซี่น้องจีโออยากไปที่ไหนก่อน
เราเอาเป็นกระสวยอวกาศแล้วกันครับ
กระสวย โอ้
เออ
พี่ก็ชอบ
ก็สวย
Let's go
พี่ชอบกระสวยเดี๋ยวเราไปดูซิว่ากระสวยของน้องจีโอจะขนาดไหน
เห็นว่า
ไม่ใช่
นะของใคร
เครื่องเล่นเครื่องเล่น
เออ
ออกกับเครื่องเล่น
Let's go ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ
อันนี้
อะไรเนี่ย
โอ๊ย
นั่งเข้าในรูแล้ว
โอ๊ย
เหมือนกันนะครับ
โอ๊ย
นั่นแหละครับถูกต้องนะครับ
ถือกล้องนี้ได้เลยบ้างครับเนี่ย
มึงมันเสียวอะไรเมื่อกี้นะ มึงมันเสียวมากเลยอ่ะกูเหมือนใจอืมแล้วใจมันจะหยุดเต้นอ่ะแต่ดีนะที่มีผู้ชายเมื่อกี้เนี่ย ดูแล
เป็นไงบ้างครับพี่แมว
โอ้กีนี่กล้องสั่นแบบคือคือแบบมันอย่างเงี้ยแล้วมันก็ขึ้นอย่างเงี้ยแล้วมันขึ้นไปสุดเลยอ่ะ มันปิ้วปิ้วอย่างเงี้ย
เป็นไง จีโอพาเสี่ยวไหม
เหมือนเหมือนจะหลุดอ่ะ
อ่ะกอดกันก่อน <laughs> เผื่ออาจจะไปแล้วอาจจะหลุดไปเลย
งอขาหนีบเอาศอกหนีบขาพี่แมว
อ๋อวันนี้มันชิวๆ ก็ มันไม่เริ่มชิวแล้วนะเนี่ย โอ้ย อ่ามาถึงแล้ว
อันนี้คือพรมของอาลาดินเดี๋ยวเราจะไปลอยตัวจากข้างบนชั้นสูงสุด
คิดว่าอันนี้จะเสี่ยวไหม
จิบจิบอะ
ทุกอันนี่เสี่ยวไหมตอนเล่นอ่ะหรือว่าชิว
ฮะ อะไรนะ เสียวหมดเพราะเพราะเออเพราะว่าอยู่กับ จี โอ เพราะว่าฉันเสียวหมดเลย มันก็เสียวอยู่นะ
ก็เสียวแอบเสียวอยู่นะ
ๆซ้อมสิ
อย่าปล่อยมือ
ตอนลงไปจะทำท่ายังไง
มันไม่มีนอนคู่เหรอ อ้าวเสียวเลย
ยังไงแล้วผู้ชายไปไหนแล้วพี่แมว
ผู้ชายมาหกหอกผมรู้ได้
ผู้ชายไปไหนตอนนี้
ผู้ชายไปเล่นไอ้เออแดงๆอะเห็นปะ เนี่ยเออแดงๆนั้น
แล้วทำไมเธอไม่ไป
มึงดูกูด้วย แค่กูเล่นกับเขาสี่ห้าอันเนี่ยชีวิตกูแบบ
แล้วเดี๋ยวเรานั่งรอตรงนี้เหรอ
อันนี้คือเครื่องเล่นที่เสียวที่สุด ในวันนี้นะครับผม เขาเรียกว่าตู้แดง โอเคไปกันครับ
พี่แมวอยู่ไหน พี่แมว พี่แมวอยู่ไหนคะ
พี่แมวอยู่ไหนครับ
พี่แมว พี่แมวอยู่ไหน
พี่แมวก็อยู่ข้างล่างรอ เดี๋ยวผมลงไปละ
สู้ๆนะ
เอาละครับหนึ่งสองไป
อุ้ย
มาแล้วอ่ะ เนี่ย
เอา หาย
อ้าวแล้วก็ไปอยู่ตรงไหนมา
ทำไมมันนานอ่ะ
ติดอยู่อยู่ตรงนี้ ลง โคตรเสียว
ไหนเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
คือมันจะ โอ้เจ็บแสบแสบตูดไปหมดแสบหลังไปหมด
โอ๊ย โอ๊ย สำหรับตอนนี้ เราสองคนก็เล่นเครื่องเล่นกันกันครบแล้วแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยว
ที่ทำไมเขาขาวจังเลยถามว่าที่เขากินอะไรอ่ะ
คือผมก็กินวีฮาเล่ครับ
เนี่ย
ก่อนนอนหนึ่งซอง
ผิวก็เลยสักสว่างเลยอะพี่แมวดูดี
ผิวก็เลยใส มันเป็นดีท็อกซ์แล้วก็เรื่องคอลลาเจนด้วย ช่วยคอลลาเจนด้วยครับ
ใช่อ๋อที่ให้พี่กินเมื่อกี้นี้
ใช่ครับ เมื่อกี้เลย วันนี้สรุปเล่นทั้งหมดนี่
เออ
พี่แมวเป็นไงบ้างครับ พี่แมว เอาพี่แมว
เป็นยังไง ใช่อะ เสื้อเหลืองเหมือนกันอีก
เราเจอพี่แมวอีกแล้วอ่ะพี่โอ
ไหนอะ ไม่เอาดิ
Bangkok Clinic Revolution ปฏิวัติความงามครั้งใหม่ทั้งภายในและภายนอก บิวทาเร่คอลลาเจนกลูตาไฟเบอร์ สวยครบ จบในซองเดียว
อุ้ย
โอ๊ย
ไปไหนมาทำไมมาโผล่ตรงนี้
ไปจับปลามา
จับปลาเหรอ
ปลาตัวใหญ่ด้วย พี่บอกเลยว่าเออเมื่อกี้จับแล้วมันหลุดเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
มันดิ้นอ่ะปลาจากตัวเล็กๆมันก็ มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะการเจริญเติบโตมันดีมากเลยอ่ะ สำหรับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ สระน้ำ ทะเลเทียมแล้วกันใช่ไหมเออเขาเรียกทะเลไหม ทะเลแหละเหมือนเหมือนก็เหมือนมาออกเดทอ่ะ
อืม
เขินน่ะ มาเล่นทะเลกับผู้ชาย หนึ่งหนึ่งวันแล้วก็ฉันก็จะนอนอยู่ที่นี่ หนึ่งคืน
แน่นอนนี่เหรอแต่ว่าเขาไม่อยู่
นอนนี่ เออที่โอไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่ครับกลับละเดี๋ยวกลับละ
อ๋อ โอเคพี่กลับเลย เอ๊ะจะทิ้งกันได้ไง อะไรติดก็ไม่รู้สิ
เฮ้ย
เอ๊ะโห
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวงอแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องจีโอฝากเออไอจ
ไอีจีนะครับ
แบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
โอเคก็
ใช่
จี โอ บี โอ นะครับ
ตอนนี้น้องจีโอทำอะไรอยู่ครับ
ข้างล่าง ตอนนี้ก็เรียนอยู่ครับ เรียนอยู่ปีสี่คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
อ๋อ ปีสี่ ที่
ที่มหาลัย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
อ๋อเชียงใหม่
ใช่ครับ
ปีสี่ตอนนี้ปีสี่ก็เดี๋ยวก็จะจบแล้วปกติเป็นคนที่ไหนอ่ะ
ปีสี่ เป็นคนเชียงใหม่ครับ
อ๋อถ้าเกิดไม่ปกติ
ก็เป็นแบบพี่นะครับ <laughs> ล้อเล่น
อ๋อ เอ๊ะ อ่ะเดี๋ยวให้น้ น้องจีโอช่วยฝากเอ่อข้อมูลเกี่ยวกับสวนน้ำนิดนึงนะคะ
อ่าสวนน้ำนี้ชื่อ Tube Trek Water Park นะครับ ตั้งอยู่ที่สันกำแพง อ่าห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ก็คือ หนึ่งเก้าเก้า สามารถเล่นได้ สาม โซน แล้วก็ สามเก้าเก้า เล่นได้ทุกโซนนะครับ
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องจีโอมากนะคะ ที่แบบว่าพาพี่มาเล่นน้ำอย่างนี้ ที่แบบไม่ไกลจากเชียงใหม่ด้วยนะเราต้องไปไปกันแล้วจะบอกว่าหนาวแล้วตอนนี้อากาศที่เชียงใหม่หนาวมากโหดูแดดแรก ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ กับช่องของดีเชียงใหม่ ชื่อรายการว่าพาเทยไปแกงนะคะตอนนี้ อี พี สี่ แล้วเดี๋ยวต่อไป อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนแล้วก็จะพาใครมา ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ วันนี้ต้องขอบ๊ายบายไปแล้ว